คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าคนคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่จิตรกรตกอับ ยากจน ไม่มีใครรู้จักทำไมถึงก้าวขึ้นมาเป็นจอมเผด็จการผู้ยิ่งใหญ่ ที่สามารถปลุกปั่นคนทั้งชาติให้คลั่งไคล้ทำสงครามโลก และสังหารผู้บริสุทธิ์ไปนับล้านคนได้ยังไง นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจทางการเมืองธรรมดาครับ นี่คือเรื่องราวของอดอล์ฟฮิตเลอร์ชายผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจร้าย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีอัจฉริยภาพด้านมืดที่โลกต้องยอมรับว่ามันเป็นความสามารถที่น่าสะพรึงกลัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกด้านมืดของอัจฉริยะคนนี้ครับ เราไม่ได้จะมาเล่าประวัติฮิตเลอร์แบบผิวเผินทั่วไปนะครับ แต่เราจะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยาเบื้องหลังคำคิดคำพูด และการกระทำของเขา เหมือนเป็นการแกะรอยหากุญแจดอกแรก ที่ไขประตูสู่ความคลั่ง และการทำลายล้างที่โลกไม่เคยเจอมาก่อน คุณรู้ไหมครับ ในช่วงแรกที่เขาปราศัย คนดูไม่สนใจเขาเลยด้วยซ้ำแต่แล้วเขาเปลี่ยนจากคนที่พูดจาติดติดขัดขัดๆให้กลายเป็นนักปลุกระดมที่ทรงพลังที่สุดในโลกได้ยังไง คำตอบมันซ่อนอยู่ในความสามารถในการเข้าถึงจิตใต้สำนึกของผู้คนครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันจะทำให้คุณต้องอึ้ง 1. การควบคุมด้วยวาทศิลป์ The Power of Rhetoric หัวใจสำคัญที่ทำให้ฮิตเลอร์ครองใจมวลชนได้ คือวาทศิลป์ของเขาครับ ฮิตเลอร์ไม่ได้พูดด้วยเหตุผล แต่เขาพูดด้วยอารมณ์ จังหวะและโทนเสียง ฮิตเลอร์จะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเรียบๆ แต่เมื่อถึงประเด็นสำคัญ เขาจะเพิ่มระดับเสียงและจังหวะให้เร็วขึ้น เร็วขึ้น เหมือนรถไฟที่กำลังพุ่งทะยาน จนผู้ชมหายใจไม่ทันครับ การใช้คำซ้ำๆและเรียบง่าย เขาใช้คำที่ง่าย ชัดเจน และทำซ้ำๆ เช่นความยิ่งใหญ่ของเยอรมัน ศัตรูของเราคือยิว เพื่อให้มันแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของผู้ฟังโดยไม่ต้องคิดมากครับ สร้างภาพวีรบุรุษและปีศาจ เขาชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ใครคือผู้กอบกู้ ก็คือตัวเขาเองและพรรคนาซี และใครคือผู้ร้าย คือชาวยิว และฝ่ายสัมพันธมิตรครับทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจอันยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าทึ่งและเป็นจุดพีคของเรื่องนี้ก็คือ ฮิตเลอร์ใช้หลักจิตวิทยาในการจัดการปราศรัยของเขาอย่างชาญฉลาดชนิดที่เรียกว่า สะกดจิตมวลคน ยิ่งไปกว่านั้น การเลือกเวลาที่ฮิตเลอร์มักจะปราศรัย นั่นก็คือช่วงค่ำมืด คุณคิดว่าทำไมครับ เพราะช่วงนั้นเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่เหนื่อยล้า และอ่อนไหวทางอารมณ์มากที่สุด สมองจะประมวลผลน้อยลงทำให้ข้อความปลุกปั่นซึมซับได้ง่ายขึ้นครับ การใช้สัญลักษณ์และแสงสีเสียง ธงสวัสติกะขนาดใหญ่ แสงไฟสปอตไลท์ที่สาดส่องขึ้นฟ้าอย่างอลังการ เสียงเพลงมาร์ชที่เร้าใจ ทั้งหมดนี้สร้างความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ให้กับงานของพรรคนาซี จนผู้คนรู้สึกเหมือนกำลังเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ใช่แค่การประชุมทางการเมืองกันเท่านั้นครับ พลังของฝูงชน การรวมคนนับแสนไว้ในที่เดียว สร้างสิ่งที่เรียกว่า groupthink หรือความคิดแบบฝูงชนครับ เมื่อคนรอบข้างตะโกนไฮฮิตเลอร์คุณก็แทบจะถูกบังคับให้ตะโกนตามโดยอัตโนมัติครับ เพราะไม่มีใครอยากรู้สึกแตกต่างหรือถูกต่อต้าน นี่คือการใช้พลังงานทางสังคมมาควบคุมคนอย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้ลองจินตนาการดูนะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเป็นชาวเยอรมันที่กำลังตกงาน หิวโหย และรู้สึกว่าประเทศถูกดูถูกจากนานาชาติ แล้วมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น บอกคุณว่าคุณไม่ได้ผิดศัตรูต่างหากที่ผิด ฉันจะนำความยิ่งใหญ่กลับมา คุณจะรู้สึกยังไงครับ คุณจะถูกดึงดูดไปกับคำพูดนั้นได้ง่ายแค่ไหน แล้วคุณล่ะ เคยไหมครับ ที่คุณเคยฟังใครพูดอะไรบางอย่างที่ฟังดูดีมากๆ แต่พอจบลงแล้ว คุณกลับจำเหตุผลที่เขาพูดไม่ได้เลยจำได้แต่ความรู้สึกที่ถูกปลุกเร้า นั่นแหละครับ คือหนึ่งในเทคนิคที่ฮิตเลอร์ใช้ แต่ถึงแม้อัจฉริยภาพด้านมืดนี้จะพาฮิตเลอร์ขึ้นสู่จุดสูงสุด มันก็พาเขาและประเทศเยอรมัน ไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าใจเช่นเดียวกันครับ ความหลงตัวเองอย่างร้ายกาจทำให้เขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ฟังคำแนะนำของนายทหารผู้เชี่ยวชาญ และตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดอาณาจักรไร้ที่3ของเขาก็พังทลายลง และจบชีวิตตัวเองลงในบังเกอร์ใต้ดินด้วยความสิ้นหวังครับ นี่คือบทพิสูจน์ที่ว่าอัจฉริยภาพที่ไร้คุณธรรม สามารถนำมาซึ่งหายนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ เรื่องราวของฮิตเลอร์จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านไปแล้วนะครับ แต่มันคือบทเรียนจิตวิทยาอันมืดมนที่สอนให้เราตระหนักถึงอันตรายของผู้นำที่หลงตัวเอง และพลังการปลุกระดมครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากจะถามเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ทุกคนว่า ถ้าคุณอยู่ในเยอรมนีในยุคนั้น โดยรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว คุณยังสามารถต้านทานพลังอำนาจการปลุกระดมของฮิตเลอร์ได้หรือไม่ หรืออะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่คุณคิดว่าทำให้ฮิตเลอร์ประสบความสำเร็จครับ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ การที่เราศึกษาด้านมืดของอัจฉริยะเหล่านี้ ก็เพื่อให้เรารู้เท่าทัน และไม่ให้ประวัติศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ซ้ำรอยอีกครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการเจาะลึกเรื่องราวลึกลับน่าค้นหาแบบนี้ในครั้งหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ